ทั้งหมด
อาจารย์อันนี้เลยอันนี้อ่ะ
อ่านะ
อ่ะ
มานี่เนาะตอนนี้ล็อกอินเข้ามาปุ๊บแต่จะเจออันนี้ก่อน
อ่าฮะ
เสร็จปุ๊บแต่ก็กดไปที่เลือกเสรีมปลาย แล้วก็ไปกดตรงที่ edit with Elementor
ค่ะ
กดปุ๊บ เสร็จก็จะมาหน้านี้
อ่าฮะ
หน้าเนี้ย เนี่ย แล้วก็มา edit เนี่ยตอนเนี่ย edit ตรงนี้ มันก็จะขึ้นอันนี้มา ตอนนี้ใส่ไปแล้วหนึ่ง ใส่ไปแล้วสอง ใส่ไปแล้วสามสามมีไว้สามไม่ได้ใส่เตื้อ
ค่ะ
อ่าตอนนี้จะใส่สาม item สามนี่นะ
อือฮึ
เออสามใส่ได้ปะสามใส่เลยสิไม่ได้ใส่สองสาม
สมมติว่าทำอันนี้เสร็จแล้ว
อ่าสามเนี่ย มาสามนี้ปุ๊บก็มากดตรงนี้ choose image นี่นะ
ค่ะ
กดนี่ปุ๊บ แล้วก็มันจะไปหน้าที่เราอัปโหลด
insert
แล้วรอมันขึ้น อันเนี้ยมัน <laughs> มันที่สุดในกระบวนการทั้งหมดอันที่สามเนาะ
อ่าฮะ
กดปุ๊บ แล้วก็ insert เนาะ
insert ค่ะ
insert ปุ๊บ มันก็จะมาอันที่สามเนี่ย
สมมุติเสร็จอันนี้ละ
เสร็จปุ๊บก็กดอัปเดต
อัปเดตค่ะ อัปเดตเสร็จแล้ว